สวัสดีครับอยู่กับทีมงานซุนมาโคนะครับ วันนี้เรามีช็อตเด็กนะครับแทรกเตอร์เอ้ย รถเอาปูนมาเทหลุมตรงกลางจมนะครับ นี้จมเราก็เอาแทรกเตอร์มาดึงครับเราเอาแทรกเตอร์ถอยหลังมาดึงครับ เอามาลุ้นกันครับผม น่าจะขึ้นนะครับ แทรกเตอร์ลงบ่อเลยเป็นไงครับ โอ้กลัวที่ไหนคนขับ ทีมงานอัศวินสยางครับผม อ๋อดันตูด โอเคครับ โอเคครับใช้ดันตูดเอานะครับ โยกคนครับหัวโยกอ่ะ เอา ยังไม่อะไรเลยขึ้นแล้ว โอ้อะไรหน่อยเดียวเอง อุตส่าห์เอาโซ่มา โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับ ดูรอยล้อจม นี้เอาดินใส่ลงไปนะครับ จริงๆมันจมไปลึกกว่านี้ครับ ติดแนบอะครับผม นี่โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ ไม่ต้องนานมากครับประมาณ3 นาทีพอ อะไรเนี่ยยังไม่ทันไรจมซะแล้วขึ้นซะแล้ว ขึ้นแค่2 นาทีโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเอา2 นาทีกันพอ โอเคครับเจอกันครับ